คุณครู
อิหยังนี่ล่ะ
หมากมังคุด
ป๊าด ติเถอะ
ผมก็รู้ดิว่าป่าเห็ดบ้านเฮามีหมากมังคุดเนี่ย
มันอยู่นี่ติ เอื้อยว่ามันมีแต่อยู่ภาคใต้
ไหน มึงดู มึงดู มึงดู
พี่น้องเอ้ย อยู่ป่าเห็ดก็มี บักมังคุด
อยู่เทิงต้นก็หลาย
ลาสั้นแม่ลา สั้นต้นมันแม่ลา โอ้ พี่น้อง มึงดู หน่วยดำๆ ซ้ำๆ หวานๆ
หมากมังคุด พอดี
ฮะ
พอดี
พอดี เอาไปเฮ็ดหยังนี่ เอาไปเฮ็ดหยังน้อง เอาไปเฮ็ดหยัง
สิเอาไปหาอาจารย์
หาอาจารย์ อาจารย์ใดนี่
พระบิดาไหม
พระบิดา
เออ
พระบิดา
เอาไปไหว้พระบิดา พอได้ยาดีนำเพิ่น
พอได้ยาดีนำเพิ่น
เออ ผิวคล้ำๆ คือเอื้อยนี่ก็เอาน้ำยางเหลืองเพิ่น
เอ้า เอื้อยสิบ่งามติจ้า
งามแล้วเนาะ เออ
ขาวจูนพูนบัดนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ผู้ขา
ไปทาน้ำยางเหลืองนำพระบิดา <laughs> ดู
ขาวอวยสวย
เจ็บแข้งปวดขาก็ไปกินน้ำเยี่ยวเล่า
เออ แม่น
พอดีดินี่ คันจะไปขอเพิ่นซื่อๆ ก็บ่ได้ ต้องเก็บบักมังคุดไปฝากเพิ่น
หันต้นน้อยๆ
บักมังคุด
เป็นดอกมันน่ะ
พี่น้อง ตุ๊ข่อยมาเก็บเห็ด แต่ว่าได้บักมังคุด สิไปเอาอันบูชาพระบิดา พอได้แลกกินน้ำขี้น้ำเยี่ยวนำเพิ่น <laughs> เก็บ